สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง Marble Future นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมThe Buttle Cat นะครับ แล้วก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้ว เอาเกรดซะเลย โมเนโกะ นะครับ อ่ะ ขอใส่น้องหน่อย นี่ เอาแทนตัวไหนดีนะ ตัวนี้ ปึ๊บ และเราก็ไปสู้กัน คือผมก็มีแบบว่างูแมปอยู่นะ ไม่ใช่ดิกงด่านอยู่เหมือนกันนะ มันต้องเล่นอะไรอ่ะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือเหมือนเดิม โอเค เราจะเอาไหนดี เอานั้นแล้วกัน โห ตัวนี้เท่มาก แล้วก็ยังมีน้องเหมียวเหมือนเดิม โคเรีย ประเทศไทยอยู่ไหน The Battle Begin โห อยู่ใกล้มาก โมเนเนโกะ ไม่รู้น้องชื่อ ก็ไม่รู้น้องชื่ออะไรนะ โห น้องคือแบบอันนี้เพิ่มขึ้นช้ามาก ลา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  อ่ะ เราจะสู้ให้เต็มที่เลยนะ โป๊ก โอ้โห หูตีทีนึงนี่คือแบบ อันนั้นเลยอ่ะ ด่านต่อไป ขอไม่ใช้แม็กแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดก็ได้ ตัวแรก กับตุ้งหมา เอาโบเดโกะไป โบเดโกะ ไม่รู้ว่าเป็นแมวหรือเป็นคน ครึ่งคนครึ่งแมวแล้วมั้งที่หู แล้วก็แมวข้างถนนอยู่ตรงนี้ด้วย โมเดเนโกะมาช่วยแล้ว เอ๊บ ป๊อกไปทีหนึ่ง damage แทบไม่ลด โอ้โห ตีทีนึง ตีสองทีคือตายเลยอะ โอ้โห ไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวลองกลับไปเล่นสีฟ้าบ้างนะครับ โอ้ ก็ยังมีอะไรเหมือนเดิมนะ Shape hand Shape hand โอ้ เดี๋ยวนะ ถามก่อนเราอยู่ใต้น้ำใช่ปะ คือแต่ใต้น้ำ คือมัน ดูแปลกๆนะ อยู่ใต้น้ำ แล้วแมวไม่ตายเหรอ ฮะ เฮ้ยแต่นี่มันก็เข้าอยู่นะเข้าอยู่เข้าอยู่ เพราะว่าแบบเป็นอันนั้นไง รอนี้ก่อน โอเค อัปเกรดเพิ่มความเร็ว ปั๊บ โอเค ฮะ ขออนุญาตเปิดอันนี้แป๊บนึงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเฮ้ยน่ากลัวมากๆเลยอ่ะน่ากลัวมากเลย ทำไมมันกลายเป็นแบบทะเลแบบนั้นนะก็บอกก็ บาลุเอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ ว้าว แต่จะว่าไปนะ เล่นทีนึงนี่มันใช้เวลาแบบ สุดยอดอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ดิ ใช้อะไรเอ๊ะเดี๋ยวนะ โมไอเหรอ <laughs> เห็นอะไรแวบๆโมไอใช่ปะ ลองเล่นอันแรกเลยเฮ้ยแต่ว่าดาวมันเยอะนะ โห หลาย energy มากอะ ที่ละกัน ศูนย์เลยเหรอ ฮะศูนย์ energy โหยาวมาก ส่งตัวแรกไป โมเดริโกะมาแล้ว รอฉันก่อนฉันกำลังไป พอสู้แกไปกี่ทีก็ได้แล้วอ่ะ เจ้าน้องแมวนี่เดินมาอย่างช้าช้า ช้า ช้า ช้าโคตร ตีบ้านซะเลยกลับเยี่ยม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  ถ้าเรานี้ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยสงสัยมันไกล โอ้แต่เอาจริงๆมันไกลจริงนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก่อน โหอูเบอร์แลนด์ต้องมาละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก็2,600เองเหรอ อ๋อต้องอัปเกรดดีกว่าอ่ะอ๋อ bye bye น้อง bye bye ไม่นะ โอ้โห เหมือนเราจะสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ชัวร์ โดนต่อยโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ bye bye โอ้โอ้ ไม่ โถ่ ไกลจะแก้แค้น เราจะใช้พลัง อ้าว อ้าวไม่มีเหรอ What What นี่อะไร ฮะ อันนี้แล้วกัน สุดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะ ถ้ากันสีชมพูอะ ปิดอัพ สีชมพูไหนตรึดึง เดี๋ยวก่อนนะโหเร็วอะเร็วเร็ว เร็วเกิน โห แค่เริ่มมาก็นี้แล้วเหรอ ตอนนี้คือ AI ตอนนี้คือแบบอันนี้กับเรา นี่คือ speed แบบมากกว่าสีเขียวอีกอะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันสู้ได้หรอ ถามจริง โอ้ ช้างหน่อย คุณช้างมาแล้ว โหโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแบบเหมือนสู้ได้ด้วยหรอ สู้หรอ เดี๋ยวให้ตัวนี้มันเร็วๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แม่นั้นเลยเหรอ Oh rest เลดมาแล้ว คุณเลด ยังไม่แม็กซ์นะตอนนี้โหมันใกล้ถึงแล้วอะ ตัวไหนสู้เลนได้บ้างเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยออกไปไกลๆ โอ้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่เหมือนเดิม โอ้โห เขาพูดผมก็จะสปีดไปเลย <laughs> ฮะ เนี่ยไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอะ หรือเรามันต้องข้างบนนะ โหแต่30เลยนะ เฮ้อชุกกี้เป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ม กับเจ้าแมวน้อยแสนน่ารัก แมวมาดูแปลกๆเนี่ยพวกเนี้ย นี่ดีไหมอ่ะ เตอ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  โมนาโค ไปโมนาโคก่อน ตะระตะระแต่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  เตอเตอตึกเตอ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 ตึกเตอเตอตึกเตอเตอตึก โอ้ไม่ได้เอา speed มาด้วยนะเนี่ย เฮ้ยแต่เราไม่ต้องเลื่อนเลยนะเนี่ยมองมันก็เห็นแล้วอะ ความใกล้ความไกล ใช่ด่านเดียวกับที่มันมีไอ้อะไรเยอะๆหรือเปล่า หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่น่า หรือว่าผมเล่นดาบซับก็ไม่รู้ ปั๊บ โอ้แค่นี้จบแล้วเหรอ โอเค เฮ้ยโอ้กดผิดอ่ะ แต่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  แคทกูดอะไรอ่ะ อันนี้สู้กับอะไรไม่ได้เลย อูเบอร์แรสิเอ้ย นี่ สู้ยังไง วู้ฟิเทมาก อูเบอร์แรอูเบอร์แรอูเบอร์แร อูเบอร์แรหยุด ดี มันเดินตับต้อยมาก ลองชูหน่อย ลองชูก็แค่งับ ทีเดียว ทีนึง นี่คือการสลับร่าง ขอดูหน่อยว่าแต่ละร่างเป็นไง อันนี้เราอัปเกรดอะไรไปยังนะ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Apple Future แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โอ้ยกดผิด5,000 XP เราซื้อมา แล้วเราอัปเกรดตัวนั้นได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกันนะ ต้องกี่แสนนะ ฮะ 500,000 What โอเค บ๊ายบายครับทุกคน